สวัสดีครับผมนี่ก็ผม Plern Zone ครับก็ มาอยู่กันในเกม Ragnarok M Eternal Love สองจุดศูนย์ กันอีกครั้งนะครับ วันนี้ครับผมจะพาทุกๆคนครับ มาหาเจ้าไอเทมชนิดหนึ่งครับที่ชื่อว่า floating coin นะครับก็โอเคเดี๋ยวมันหน้าตาเป็นไงเดี๋ยวไปดูกันนะครับ ก็ ก่อนจะเริ่มคลิปนี้ก็ฝากกด like กดติดตามช่องนะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยครับ โอเคเดี๋ยวเราเข้าไปในกระเป๋ากันนะครับ นี่ครับไอเจ้า floating coin นะครับ ก็ floating coin ครับมีวิธีหาอยู่สองแบบนะครับ มันเป็นไอเทมที่เอาไว้ใช้ในการ craft อุปกรณ์ craft ของนะครับ ก็เดี๋ยวจะพาไปดูแล้วกันว่ามันเอาไว้ใช้ craft อะไรได้บ้างนะ ก็เดี๋ยวเข้าไปใน Exchange ก่อนแล้วกันนะครับ
市場は常に変化している。
ยกตัวอย่างแล้วกันนะครับสักหนึ่งอย่างแล้วกัน มันจะเป็นหางนี่ครับ Flight Tail Blueprint แล้วกันนะครับ นี่ครับ Flight Tail Blueprint เนาะ อุปกรณ์ที่ใช้ในการ craft Blueprint นั่นนี้นะครับ ก็ เราต้องใช้ floating coin ครับ ห้าสิบ ชิ้นนะครับ แล้วก็ใช้ burning hair อีก เจ็ดร้อยสิบเก้า ชิ้นนะครับ ซึ่ง burning hair เนี่ยมันสามารถไปหาซื้อขายได้ครับ แต่ว่า floating coin ครับ มันหาซื้อไม่ได้นะ เราต้องทำการไป craft มานะครับ โอเค เดี๋ยววิธี craft ครับ จะเป็นยังไง เดี๋ยวเราจะพาไปดูกันนะครับ มันมีอยู่สองวิธีนะ ก็วิธีแรกนะครับ
買いか売りか、
วิธีแรกเนี่ยจะเป็นการ
どちらでも欲しいものは必ず見つかるでしょう。
ที่เราเอาข้าวปั้นไปซื้อนะครับ เราใช้ข้าวปั้นในการซื้อ floating coin ได้นะ นี่เรากดใช้ที่ข้าวปั้นนะครับ นี่ครับ floating coin มันอยู่ข้างล่างนะครับ เดี๋ยวเราเลื่อนลงมานะครับ นี่ครับ อันนี้ก็จะเป็นใบแรกปกตินะ นี่ครับ อุปกรณ์ที่ใช้ในการคราฟของนี่ครับ นี่ floating coin ครับ นี่ครับ มันสามารถซื้อได้วันละสิบชิ้นนะครับ ก็ชิ้นหนึ่งก็ใช้ข้าวปั้นหกอันนะครับ ประมาณนี้ อีกวิธีหนึ่งครับ เดี๋ยวเราต้องไป ตีมอนนะครับ เป็นมอนดาวนะครับ อยู่ในแมปจูโน่นะครับผม ก็เดี๋ยวพาไปดูแล้วกัน ให้เราเข้าไปที่บันทึกนักเดินทางก่อน นี่ครับ เดี๋ยวเราจะไปดูนะครับ ให้เราเลือกที่ นี่ครับ นี่ monster ดาวนะครับ นี่ครับ ไปที่จูโน่นะครับ อ่ะเดี๋ยวผมพาไปดูครับ กรณีเราจะไปเจอฮาร์ปี้ดาวนะครับ นี่ครับ ทุกๆ หนึ่งพันแปดร้อย วินาทีครับ นี่ให้เรา จะมีอ่าสาม Harpy Egg ครับ ทุบให้หมดแล้วก็จะมี Harpy Down โผล่มานะครับ อันนี้เราต้องไปตามล่าหาเจ้า Harpy Egg นะครับใน map นี้นะ map Borden Checkpoint นะครับผม ส่วนอีก map นึงนะครับ เป็นอยู่ใน map Magma Dungeon ชั้นหนึ่งนะครับ ก็เมื่อเราสังหารตัวเดวิลชิสองร้อยตัวนะ มันก็จะปรากฏ Fairy Devilushi Down มานะครับ ส่วนอันนี้เป็นอ่า End Boss Field นะครับ ก็ทุกๆ เจ็ดพันสองร้อย วินาทีครับ นี่ครับ เราต้องตีตรงนั้นครับ ถึงจะมีมาตินดาวโผล่มานะ เดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างให้ดูสักหนึ่งวิธีแล้วกันนะครับ ก็จะเป็นอ่า Fairy Devilushi Down แล้วกันนะครับ ไปที่ Magma ได้เลยครับ นี่ครับ ตอนนี้เรามาอยู่ที่อ่า Magma Dungeon ชั้นหนึ่งนะครับผม อ่า เราก็ตีตัวนี้เลย เจ้า Fairy Devilushi นะครับ ตัวเล็กอ่ะ เราตีไปหมดให้ครบสองร้อยตัวแล้วกันนะฮะ ก็ทำตามเงื่อนไขครับในสมุดไอ้นักเดินทางมันบอกนะครับ เราก็ตีไป โอเค พอเราตีอ่าครบสองร้อยตัวแล้วนะครับผม นี่ครับ มันก็จะมีเจ้า Fairy Devilushi Down ปรากฏตัวขึ้นมาต่อหน้าแล้วนะครับ ก็ให้เราตีอ่าเจ้า Fairy Devilushi Down นะครับผม นี่ครับ ตีมเลย ตีไป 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 ประมาณนี้ อ่า เรียบร้อย นี่ครับ มันก็จะ drop floating coin ให้เราครับ แค่นี้เองครับ อ่า เป็นวิธีการในการหา floating coin วิธีนึงนะครับ วิธีแรกก็คือเราใช้ข้าวปั้นในการแลกมานะครับ แต่วิธีนี้คือเราต้องมาตีมอนดาวครับ ที่ map จูโน่นะ ก็ผมยกตัวอย่างเช่นนะครับ map map Magma นะครับ dungeon ชั้นหนึ่งนะครับผม ประมาณนี้เลยนี่ครับ มันมีอีกตัวหนึ่งน่าจะมีประมาณสามตัวนะครับ โอเค เราก็ตีครบนะครับ นี่ตัวที่สองนะครับ ก็เมื่อกี้ได้มาสองอันนะ อีกรอบนี้เท่าไหร่ อืม ได้มาอีกสองครับ เป็นสี่ หก โอ้ มีสี่ตัวเว้ย ตีเลยครับ ก็ได้ทั้งหมดแปดชิ้นนะครับ ก็ถือว่าโอเคนะ ประมาณนี้เลย ก็รอบหนึ่งก็ได้ทีละแปดนะ ก็ถ้าไม่อยากรอตามจำนวนก็ให้เราไปทำการย้ายแนวครับ แล้วก็มาตีใหม่ได้นะครับ ประมาณนี้ เราก็จะสะสมเจ้า floating coin ไม่ยากนะ แป๊บเดียวก็ได้ครบตามจำนวนเอาไปคราฟของได้ละ นี่ครับ ประมาณนี้เลย เดี๋ยวผมตีครบก่อนแล้วกันนะครับ นี่ประมาณนี้ครับร้อย อ่าประมาณนี้อู้ ไปอีกตัวเล็กนะครับ อืมประมาณนี้แล้วกัน โอเคเราเข้าไปดูในระบบนะครับนี่ครับเราได้มา ตัวละสองเหรียญนะครับสี่ตัวก็แปดเหรียญนะครับ เราเข้าไปดูยอดรวมมาหน่อยนี่มีห้าสิบแปดละ โอเคประมาณนี้แหละครับไม่ยากครับวิธีหา floating coin เนาะ โอเคถ้าเพื่อนๆทุกคนชอบใจก็ฝากกด like ครับกด share กด Subscribe กับช่อง Plern Zone ครับเพื่อเป็นกำลังใจครับแล้วก็อย่าลืมกระดิ่งและไปแจ้งเตือนคลิปใหม่คนใหม่คลิปหน้าผมซียูเกนครับสวัสดีครับ